สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel
เดี๋ยววันนี้นะครับ
อือหือ
เราจะมาทำภารกิจอะไรกันดีอะครับ
วันนี้เหรอ
อืม
เราจะมาอาบน้ำลูกๆดีกว่า
เอ้า ลูกเทพอะนะ
ลูกเทพ
เอ้า แล้วตะกี้บอกลูกมึง
อ้าวก็ลูกกูเนี่ยลูกเทพ
เอาเหรอ
เออ ที่สงสัยเหลือเกินนะครับ
อ๋อ
เราจะมาอาบน้ำลูกเทพนะครับ ก็คือน้อง
ออมสินกับน้องดอลล่าร์
อ่ะฮะ ที่เห็นเมื่อต้นคลิปนั่นแหละ เท้าความกันสักนิดนึงก่อนนะครับ ออมสินกับดอลล่าร์นะครับ ก็เป็นลูกเทพนะครับ สายขาวนะครับปลุกเสกโดยพระ
ใช่แล้ว
นะฮะ ก็อยู่กับเรามาประมาณหก
สามปี
อุ้ยหกปีแล้ว
หกปีแล้วเหรอ
สามปีโควิดแค่สองปีแล้วมันเพิ่งออกมาเมื่อไหร่
เออว่ะทำไมเวลามันช่างผ่านไปไวจังเลยวะ
ไวมากเนี่ยแก่แล้วนะเราตอนเนี้ย
<laughs>
เออ ไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนะนะครับ ก็อยู่กันมาหลายปีห้าหกปีกันได้แล้วนะครับ
อืม
ก็รู้สึกผูกพันนะ
รู้สึกผูกพันก็คือแบบว่า
ครับผม
เนี่ยแหละลูกของเราเลย
อืม
โดยเฉพาะ
อ่า
ออมสินกับดอลล่าร์เนี่ย
ครับผม
ไม่ได้มีชุดแค่ชุดสองชุดนะ
ชุดเยอะมาก
ชุดเยอะมาก
คือแบบเจอที่ไหนช่วงนั้นซื้อให้ตลอดเลย เพราะว่าเราชอบเปลี่ยนชุดให้น้อง
ใช่ แต่ที่เหลืออยู่ทุกๆวันเนี้ยนะ
อ่า
ก็คือชุดที่คัดแล้วนะ
คัดแล้ว คัดเข้าเหรอ
คัดออกมาเลยเนี่ย
<laughs> คัดเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับจะชวนน้องๆนะฮะมาดูนะครับ การอาบน้ำให้กับลูกเทพกันนะครับ ไปกันเลย
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวนี้เราจะมาให้ดูชุดของดอลล่าร์ก่อนนะครับ ว่ามีชุดแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกชุดด้วยกันนะครับ แบบแรกนะครับก็จะเป็นแบบสีแดงลายดอก
อุ้ยชุดลายดอกรำวงมุ้งมิ้ง
สาวรำวงมีหมวกด้วยแบบนี้นะครับ ชุดที่สองก็จะเป็นสาวหวานแบบนี้เป็นอ่าชุด
ไปช้อปปิ้ง
เออลายเป็ดแบบนี้นะฮะชุด
อุ้ยมีชุดแดนเซอร์ด้วย
อันนี้เป็นกระโปรงแบบว่าบานๆอันนี้เป็นสีกรมท่านะฮะ
ออกงานราตรีสโมสรได้เลยอ่ะ
ราตรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบเหมือนดินดินเนอร์
ชุดไปทำบุญ
ดินเนอร์ได้ทำบุญได้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแบบว่าสาวแบบว่าชุดแสกนะฮะ
ไปเที่ยวทะเล
แซ่บๆหน่อยนะฮะ และชุดนี้ก็จะเป็นแบบสีแบบ Snow White เนาะอุ้ยสวยทุกชุดเลยอ่ะนี่นะครับเป็นชุดของน้องดอลล่าร์นะเอาชุดไหนดีเนี่ยชุดไหนดีช่วยกันเลือกเร็ว
ชุดไหนดีนะ
เอ อ
เอาชุดนี้ดีกว่า
นี่ดีกว่าเอาแบบสดใสดีกว่า
เออ
ชุดนี้ดีกว่าครับ เออเราจะมาเปลี่ยนชุดนี้ให้น้องกันนะอ่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราจะมาดูชุดของน้องออมสินกันบ้างนะครับ มาดูจากฝั่งนี้กันก่อนเลย ก็จะมีหมวกไหมพรมนะฮะ มีชุดทหารแบบเป็นเสื้อกางเกงแบบนี้นะครับ
อืม
อุ้ยสวยมาก อันนี้ก็เป็นเสื้อกางเกงเหมือนกันนะฮะ
โอ้ยเท่มาก
อันนี้เป็นเสื้อแบบกันหนาวแบบมีฮู้ดมีหมวก
เสื้อฮู้ด
อันนี้เป็นชุดหมีทหารนะฮะ
โอ
แล้วก็มีรองเท้าเท่ๆแบบนี้ครับ
้
รองเท้า รองเท้าหูรองเท้าสวยมากเนาะ
น่ารักทั้งนั้นเลย
ชุดเหมือนของคนเลยจริงๆนะฮะ
นี
อันนี้เป็นชุดนักเรียนนะฮะ
่ วิช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะ
เออสวยมากอันนี้เป็นชุดเอียม
เอี้ยมโอ้โคตรเท่เลย
เออเป็นเอียมนะฮะ
หูมีชุดทักซิโดด้วย
ทักซิโดเอาไว้ออกงานราตรีแล้วก็มีแว่นหล่อๆแบบนี้แล้วก็มีรองเท้าอันนี้เหมือนแบบเป็นแบบว่าวัยรุ่นมาก
อ๋อ อื ม นี
เอ่อนะฮะ
เอาชุดไหนดีอ่ะหูยชุดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ชุดไหนดีนะ ชุดไหนดีนะชุดไหนดีนะ tiktok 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 อ่ะพี่หนิงเลือกเลย
เอาชุดนี้ดีกว่า
เออนักเรียนญี่ปุ่น
วู
อ่าเดี๋ยวเอาแต่งให้น้องออมสินนะ
้
อ่าตอนนี้นะครับน้องดอลล่าก็พร้อมแล้วนะครับที่จะมาอาบน้ำเปลี่ยนชุดกับเรานะครับก่อนอื่นเลยนะฮะก็แกะโบให้น้องดอลล่ากันก่อนนะครับ พอแกะโบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถอดชุดนะถอดรองเท้าก่อนนะครับถอดรองเท้า
น้องดอลล่านี่เป็นตุ๊กตามาจากประเทศอะไรครับพี่ตั้ม
มาจากสหรัฐอเมริกาเลย
โอ
นะครับแต่จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วแต่ก่อนเออจำได้อยู่นะครับชุดนี้ก็คือเป็นชุดไซส์น้องเลยเป็นชุดสั่งตัดนะครับส่วนมากนะฮะอันนี้น้องก็จะมีมีกางเกงในนะ
้ นี่ เห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นลูกเทพสายขาวนะครับมีพระด้วยเห็นไหมเด็กๆ
นะครับ เป็นห้อยท้าวเวสสุวรรณไว้นะครับอ่ะนะครับและเวลา cleansing ตัวนะครับที่พี่ตั้มจะทำนะก็คือจะใช้นะครับเป็นกระดาษเปียกนะฮะหรือว่าเป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับสูตรน้ำแร่นะครับเพื่อเป็นการถนอมผิวตุ๊กตาด้วยนะครับแล้ว
ใช่แล้วก็มันจะแบบว่าเช็ดได้สะอาดมากเลยนะครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นที่เขาใช้เช็ดเครื่องสำอางกันก็คือฝุ่นเฟินหรือว่ารอยดำๆที่ตัวก็คือจะออกหมดเลยแต่ตรงน้องเนี่ยน้องดอลล่าต้องบอกนิดนึงนะห้าม
ทำไมครับ
ห้ามเช็ดช่วงตัวเลยนะครับเพราะตรงตัวเป็นน้องเป็นผ้าเป็นผ้านะครับแต่ว่าตรงตรงแขนกับขาเนี่ย
อ๋อ อืม
เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
พลาสติก
พลาสติกหรือว่าเป็นแบบยางๆอ่ะ
แต่แขนขาน้องนี่คือขยับได้เหมือนคนเลยนะ
เออ ขยับได้เลยขยับได้เลยนะครับขยับได้หมดเลยแล้วก็ตากระพริบได้ด้วย
นี่เห็นไหม เออเฮ้ยกระพริบได้ด้วยเหรอ
นี่ไงกระพริบได้ด้วย
อุ้ยน้องง่วงน้องง่วงน้องง่วงอืม
อันนี้ก็ว่าเห็นไหมอันนี้ตากระพริบได้รุ่นนี้บอกเลยตัวละประมาณอันนี้ที่จำไม่ผิดประมาณเกือบหมื่นเลยนะ นะครับ เปิดหน้ามาหน่อยเปิดหน้ามาหน่อยโอ้โห
ปรึ้ง
คิดว่านี่ลิซ่า
อุ้ย
คิดว่าน้องลิซ่านะครับ เป็นไงนี่แล้วนะเริ่มแบบบริงขึ้นมาแล้วนะขาวขึ้นมาแล้วนะ
บิงครับบิงแล้ว
ฝุ่นเฟิร์นหายแล้วนะอ่ะชุดที่เราเลือกไว้นะครับเป็นชุดนี้เลยครับเอ๊
อืม สโนไว
สโนไวท์โบเยอะมากเลยอะ
ท์ อู
ชุดนี้ก็คือสั่งตัดมาเหมือนกันนะฮะ
้
สั่งตัดชุดส่วนมากของดอลลาร์จะต้องสั่งตัดพิเศษเพราะว่าดอลลาร์เป็นไซส์พิเศษนะครับ วิใส่ได้ไหมเนี่ยชุดเนี้ย
ได้สิไม่รู้โตขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมดูแน่นๆทำไมดูแน่นๆอ่ะขออนุญาตขออนุญาตความน้องเลยนะ ไม่เป็นไรครับ อุ้ย
พี่ตั้มน้องเลือดตกหัวแล้วเนี่ยก้มขนาดเนี้ย
เฮ้ยแน่นจริง แน่นจริงดิ
หุยสงสัยกินเยอะขึ้นหรือเปล่า
ดูดิ ปีเลยอะทุกคน ปกติใส่มาดี อุ้ย
อุ้ย
สวย
สวยครบร้อยหรือยัง
ยังไม่ร้อยเลยนะครับ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
ก็จะใส่เซรั่มที่ผมน้องนะครับ ก็แบบนี้เลย เป็นเซรั่มแบบนี้นะ
โอ้ยกลิ่นหอมมาก
ใช่หอม เหมือนแบบ เหมือนเข้าร้านทำผมเลยอะเห็นป่ะ
อืม
ก็จะเป็นมันๆแบบนี้เห็นป่ะ ทำให้ผมน้องแบบ
ดูมีชีวิตชีวา
นะครับ เพราะว่าน้องเราไม่อยากเอาน้องไปสระผมจริงๆนะ เพราะว่าแต่ว่าของดอลล่าไม่มีปัญหาเรื่องผมหลุดแน่ เพราะว่าเส้นผมน้องอะคือเจาะใช้เจาะเลย
ใช่เขาใช้จุดเข็มเจาะไปกับเส้นผมแล้วก็หนังหัว
เจาะเจาะทีละเจาะทีละเส้นเลยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ต้าจะเปลี่ยนทรงให้น้องนิดนึงแล้วกันอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังไม่จบแค่นี้
หุยพ็อปเยอะอะออมสินบอก อู้น่ารักมาก
สวยป่ะ น่ารักมาก สวยมากครับ อ่า เอาสร้อยมาซีเอาสร้อยมาซียังไม่ครบครับนี่
ห
อันนี้ก็คือสั่งทำมาพิเศษเหมือนกันนะครับ
ู เป็นเม็ดคริสตัลเลยนะครับ
เป็นคริส เสร็จแล้วดอลลาร์ สวยไหม
สวย
สวยมากอ่ะเดี๋ยวต่อไปครับเป็นคิวของออมสินแล้วนะ เดี๋ยวให้พี่หนิงเปลี่ยนชุดให้ออมสินจ้า
คิวต่อไปนะครับเป็นคิวของน้องออมสินครับผ
เอออมสินนั่งรอ
ม เดี๋ยวพี่หนิงก็เริ่มเลยแล้วกันนะ
ดอลลาร์นะฮะ
นี่เริ่มจากถอดชุดก่อนนะคะเพราะว่าใส่เป็นชุดหมีเอี้ยมไว้ให้นะครับ
อ่ะถอดชุดก่อน เออ
เป็นชุดเอี้ยมโคตรเท่เลยอ่ะ
อ่ะปลดมาก่อน
ปึ๊บปึ๊บยกมือได้ด้วยเห็นไหม
ยกมือได้ด้วย
นี่แล้วก็เอาขาน้องลงได้ด้วย
น้องจะเป็นไซส์เหมือนแบบเด็กจริงๆเลยนะ
ใช่อุ้มไปไหนนี่คือเหมือนลูกเลยอ่ะ
เหมือนลูกเลยนะครับ
นี่แล้วเราก็ค่อยๆถอดเนาะ
ออมสินนี่มีชื่อจริงด้วยนะครับ
ชื่อวรรณกรนะครับ
วรรณกรนะครับ นี่ยกยกมือขึ้นเลย อันนี้คือพาน้องไปตัดผมมาด้วย ตอนที่ได้มาแรกๆคือเอาไปแบบว่า เอาไปโมใหม่นะครับ โมหน้านะครับ แล้วก็แต่งหน้า อุ้ยมีเกงในด้วยอะเขินไหมเนี่ย
หุยลุ้นอยู่นะเนี่ยว่าจะเจอปิกาจูน้องหรือเปล่านะครับ
นี่มีฟันด้วยไงไงหน้าหน่อย มีฟันขึ้นแล้วก็
นี่ ตอนแรกมาคือไม่มีฟันแล้วก็ไม่มีคิ้วแบบนี้นะครับ
ไม่มีฟัน นี่ไปทำฟันทำคิ้วแล้วก็ทำขนตาให้น้องมา
ใช่
น่ารักมากๆเลยนะครับ สิ
หน้าเหมือนพี่หนิงไหม
เหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนใคร <laughs> อ่ะไป เช็ดต่อ
อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับ
เริ่มจากใส่กางเกงเลยนี่
ใส่กางเกงก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ตัดตัดพิเศษมาเหมือนกัน
ใช่เห็นไหมนี่มีหน้ามีหลังด้วย
นะครับ มีหน้ามีหลังด้วย ไม่ได้ว่าสักแต่เป็นกางเกงนะ
ใช่
มีไซส์ด้วย
ใช่แล้ว
เออ ใส่ไป ก็เออ
กางเกงเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปใส่เสื้อครับ
สวมเสื้อให้น้องกันนะฮะก็ใส่จากด้านหลังมาเลยได้ง่ายๆต้องบิดแขนน้องนิดนึงนะครับไม่ต้องกลัวน้องเจ็บเพราะน้องใส่ชินละ
เจ็บแต่น้องก็ร้องเองแหละ
เอง
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
ตอนนี้นะครับก็ใส่เสื้อกับกางเกงเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ ครับ
พี่ตั้มว่าพ็อปน้องครบหรือยัง
เหมือนจะขาดเน็กไทไหม
แหมตาดีนะเนี่ย
เอออ่ะใส่เน็กไทให้น้องก่อน
เดี๋ยวพี่หนิงต้องนั่งทับในให้น้องอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า จะได้นั่งสบายๆนะครับนี่แล้วก็ใส่เน็กไท
อ่ะ สูงไปไหมสูงไปไหมเออ
เดี๋ยวสิ
ใส่เน็กไทแล้วชูมือแล้วจะไปโรงเรียนแล้ว
อยากไปโรงเรียนช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะเรียนออนไลน์อยู่
ดอลล่าร์นั่งรอกินข้าวมันไก่ก่อนไปโรงเรียนแล้วอุ้ยชุดนี้ก็คือ match กันเลยนะน้ำเงินแดงเหมือนกันเลยอะ
ใช่แล้วนี่
<laughs> อ่ะ ใส่เน็กไทเสร็จแล้วครบหรือยังอะ
ยังก็ต้องมีรองเท้าดิเดี๋ยวพี่หนิงพับแขนให้ทีหนึ่ง
ต้องต้องมีรองเท้าด้วยเออ
นี่เอาแบบเท่ๆพับแขนทีหนึ่งอ่าเท่แล้ว
และอย่าลืม
อย่าลืมอะไร
ทำผมให้น้องด้วย
ไม่ลืมหูลืมได้ไง
เอ อ
นี่หล่อแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับผม
พี่หนิงก็จะทำความสะอาดผมให้น้องนะครับ
อ่ะเซ็ตผมกันต่อเลย
น้องเป็นผู้ชาย
โชว์หางเต่าหน่อยสิ
อ๋อลืมโชว์
ไหน
หนึ่งสองสามฟรึ้ง
มีหางเต่าด้วยอุ้ย
มีหางเต่าด้วยโคตรเท่อะ
เท่มากทรงนี้คือแบบฮิตมากเออ
นี่ ไปที่ไหนคนก็ชอบแซวหางเต่านะครับ
อ่ะ
ก็จะใช้เป็นน้ำยาตัวนี้ตัวเดียวกับดอลล่าร์นะครับเป็นเซรั่มนะครับนี่
เซรั่ม อืม
หอมมาก อ่า
หล่อมากลูก ครบหรือยัง
ยัง
หัดอะไรเอ่ย
ลูกพี่หนิงพี่ตั้มต้องจัดเต็ม
เออ
ขาดแว่น
อ่ะขาดแว่นใส่แว่นครับเผื่อแบบว่าเรียนออนไลน์แล้วแสงแรง
อืม
ใส่ได้ไหมเอ่ย
ได้ดิ นี่
นี่
ว้า
อ่าเสร็จแล้วออมสินวู้ หล่อมากเลยลูก อ่าแล้วภารกิจวันนี้นะครับกับการอาบน้ำให้ลูกเทพของเรานะครับก็เสร็จสิ้นไปอย่างสวยงามเลยนะครับ
น้องออมสินกับน้องดอลล่าร์นะครับตอนนี้ก็ชุดใหม่นะครับหล่อแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ
เออ เหมือนชุดคู่กันเลยนะวันนี้นะเออนะครับถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะครับชอบคลิปวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับคลิปต่อไปเราจะพาไปดูอะไรหรือพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็ฝากติดตามชมคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพาน้องๆไปนอนก่อนนะ
เออ กด subscribe บ๊ายบาย